สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าขอนำท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองนะคะ คันนี้เป็น Ford สี่ ประตูนะคะ รถกระบะ Ford Ranger ปี ศูนย์แปด ค่ะ รถยนต์เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างสมบูรณ์ดี พร้อมใช้งานนะคะ ราคานี้จัดไปใช้เข้าไร่เข้าสวนก็ได้นะคะ ทุกท่านจะบรรทุกก็ได้นะคะ ใช้งานได้สบายค่ะ ตอบโจทย์ทุกการเดินทางนะคะ ถ้าว่าแพงไปก็ต่อรองได้ค่ะทุกท่าน โทรคุยต่อรองกับผู้ขายได้เลยนะคะ มีเบอร์โทรใส่ให้ใต้คลิปเลยค่ะ แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รถกระบะฟอร์ด สี่ ประตูปี ศูนย์แปด เกียร์ธรรมดากระจกขึ้นลงเป็นมือหมุน สีสันไม่น่าเกลียดแต่ก็มีริ้วรอยตามการใช้งานนะคะ ตามอายุของรถค่ะ เครื่องเกียร์ยังดี ช่วงล่างยังสมบูรณ์ค่ะ พร้อมใช้ได้เลยนะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาเครื่องดีเซล ติดต่อผู้ขายเพื่อคุยรายละเอียดติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ